Pameaw ลุงหมีสวีเดน วันนี้มาชวนทำข้าวผัดแหนมกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแหนม พริกไทย น้ำตาล หอมใหญ่ กระเทียม ไข่ ซอสแม็กกี้ พริกชี้ฟ้าแดง อันนี้แต่งหน้ามะเขือเทศค่ะ ไปกันเลยค่ะ ลงมือทำค่ะ เอาแหนมมานะคะ หั่นแหนมค่ะ เอาถุงพลาสติกที่ห่อออกก่อนนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ แล้วเราก็แบ่งครึ่งผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ เราหั่นแบบลูกเต๋านะคะ เมื่อได้แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ไปหั่นหอมใหญ่กันค่ะ ปอกหอมใหญ่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาหอมใหญ่ไปล้างให้เรียบร้อยก่อนพามาหั่นค่ะ ผ่ากลางก่อนนะคะ แล้วก็หั่นบางๆค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อนนะคะ หั่นพริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นแบบเฉลียงแบบนี้นะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมเราสับเอานะคะ เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ เอากระเทียมลงมาเจียวก่อนนะคะ เมื่อกระเทียมหอมแล้ว เราก็เอาแหนมลงมาเจียวต่อค่ะ เราผัดแหนมกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่แล้วก็พักไว้ค่อยๆคนนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ขั้นตอนนี้จะหอมหอมใหญ่มากเลยนะคะ เราไปดูส่วนของข้าวนะคะ เราเอาข้าวมาคลุกด้วยซอสแม็กกี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ข้าวได้มีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะ เราคลุกให้ข้าวกันดีตามด้วยน้ำตาลทรายเลยค่ะ เมื่อคลุกข้าวกันดีแล้วเราก็เอาข้าวมาใส่ในกระทะเลยนะคะ ผัดรวมกับแหนมค่ะ ขั้นตอนนี้ชิมรสชาติและก็เติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ โรยด้วยพริกไทยค่ะ พริกชี้ฟ้าใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ติดขัดอย่างไรก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ Pameaw จะมาตอบให้ทุกคำถามค่ะ สำหรับวันนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pameaw ด้วยนะคะ Pameaw จะได้มีกำลังใจทำคลิปอาหารง่ายๆ มาให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ